สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทาง สปป.ลาว เอามาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์ มาเจอกันวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 29 มกราคมนะครับ ที่เพจ อ.กรพลังเลขนำโชคนะครับ เพจจริงมีคนติดตาม 60,000 กว่าขึ้นไปนะครับ นะ อย่าลืมนะครับ ให้ตรวจสอบผู้ติดตาม และที่สำคัญนะครับ เพจนี้ไม่มี Facebook นะครับ ไม่มี Facebook ถ้าเจอ Facebook ไปขอเป็นเพื่อน นั่นคือพวก 18 มงกุฎกลุ่มมิจฉาชีพนะครับนะ โปรดจดจำนะครับ คำพูดไว้นะครับ ไม่มี Facebook นะครับ มีเฉพาะเพจเท่านั้นนะครับ เพจไม่สามารถไปขอใครเป็นเพื่อนได้นะครับ อันนี้คือเพจของกรกาฬสินธุ์นะครับ นะ เป็นวันที่ 29 นะครับ เดือนนี้มี 31 วันนะ อีกไม่กี่วันก็นะ จะทราบผลหวยรัฐบาล และวันนี้นะครับ มาแบ่งปันรัฐบาล และก็ออมสิน ซึ่งจะออกในวันที่ 1 นะครับ เป็นวันพฤหัสนะครับ ว่ามีตัวไหนอย่างไรกันนะครับ ทักทายกันพี่น้องนะ ใครเข้ามานะครับ ฝากแจ้งผลการรับชมรับฟังนะครับ ภาพชัดเสียงชัดพิมพ์ 1 ภาพไม่มีนะครับ เสียงขาดขาดหายหาย ภาพเบลอเบลอก็แจ้งผลการรับฟังรับชมโดยการพิมพ์ 0 นะครับ นะ และห้ามแชร์ลงกลุ่มนะครับ ฟังอีกครั้งนะ ไม่สนับสนุนในการแชร์ ไม่ต้องพิมพ์ว่าแชร์แล้วค่ะ แชร์ให้แล้ว ไม่ต้องแชร์ให้นะครับ แชร์ให้ตัวเองนะ ได้ คือแชร์ไปหน้าเฟซเพื่อมาดูย้อนหลัง อันนั้นคือแชร์ให้ตัวเอง ไม่ใช่แชร์ให้อาจารย์นะครับ อาจารย์ไม่มีผลต่อนะ ผู้แชร์นะ ยิ่งแชร์มากยิ่งเป็นผลเสียนะครับ ผลเสียมากนะ คนดูเยอะนะ คนมีกลุ่มมิจฉาชีพก็มาเยอะนะ เราก็ไม่รู้ เพราะนั้นเอาคนที่ติดตามกันจริงๆนะครับ FC กันจริงๆ ติดตามในผลงานนะครับ ค่อยนะ ถ้าไปกลุ่มทีไรก็นะ มีคนมาตอบเม้นเข้าห้องแนวทางฟรีนะครับ เผลอๆก็นะ ปลอมเป็นเราอีกซะอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นจะไม่ทักหาใครเด้อพี่น้อง เพจนะ กรกาฬสินธุ์มี อ.กรพลังเลขนำโชค และไม่มีกลุ่มชื่อนี้นะครับ เกี่ยวกับกรกาฬสินธุ์หนึ่ง อ.กรพาจวดก็ไม่มีเพจชื่อนี้ และไม่มีเฟซชื่อนี้ และไม่มีกลุ่มชื่อนี้นะครับ เดิมทีนะ อาจารย์ก็เคยใช้แต่ปิดไปเนื่องจากมีพวกมิจฉาชีพเอาไปใช้นะครับ อ.จุดกรกาฬสินธุ์ก็ไม่มีกลุ่มนะครับ เฟซก็ไม่มีนะแต่ก่อนชื่อมีเฟซในเมื่อมีเอาไปก็เลยเปลี่ยนชื่อนี้ นะ ไม่มีนะครับก่อน กาฬสินธุ์ FC นะครับเดิมทีเป็นเฟซเป็นเพจแรกที่ทำ นะเมื่อมีการปลอม นะ ก็เปลี่ยนชื่อนะครับนะถ้าพบเห็นนั่นคือพวกมิจฉาชีพนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสาธารณะ ออกกรเลขเด็ดก็ไม่มีกลุ่มนะครับเพราะนั้นใครไปอยู่ในกลุ่มพวกนี้นั่นคือ ไปเจอพวกมิจฉาชีพแอบแฝงนะครับ เนี่ยภาพอาจจะนะฟัง คำอธิบายนะครับจากเสียงก็ยังโอเค นะครับถ้าภาพไม่ชัดก็ฟังเสียงเก่านะครับ ห้องเสื้อสุนีนะครับอยู่จังหวัด กาญจนบุรีชัดเจนนะคุณดอกทานตะวันอยู่กำแพงเพชรก็ชัดคุณมะเหมียวอยู่เพชรบุรี คุณฟ้าสวยไม่รู้อยู่ไหนก็ชัดเจนโอเคสรุปไม่มีใคร ไม่ชัดเนาะสรุปแล้วเสียงดังฟังชัดกันทุกๆคน ผมอยู่ดอนเมืองชัดเจนนะครับคุณประเสริฐก็ขอบคุณนะครับที่แจ้งผลการ รับฟังให้ทราบนะครับมีส่วนร่วม คุณออนนะอยู่ ไหนละคุณออนวรัญญาอยู่แถวอ่อนนุช เสียงดังฟังชัดอ่อนนุชนะ คิดถึงสมัยไปเรียน <laughs> ดูดวงสมัยย้อนหลังไปหลายๆ สิบปี นะก็ไกลจากอาจารย์นะอาจารย์อยู่ฝั่งธนนะ อยู่ฝั่งธนฝั่งเพชรเกษมอ่อนนุช อยู่ฝั่งตะวันออกขนาดนั่ง BTS แต่ก่อนไม่มี BTS ก็ยัง3ต่อ4ต่อ นะถือว่าไกลอยู่นะพอไป พูดถึงอ่อนนุชก็เลย นึกได้ไหม <laughs> ก็ถือว่าไกลนะครับไกลมากๆเลยนะก็พูดถึงออมสินนะครับนะพิมพ์ออมสินรัฐบาล อาจารย์อยู่ นะเห็นคอมเมนต์ขึ้นเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อน เห็นมันอะไรเนาะเนี่ย อาจารย์อยู่ที่ไหนเป็นหลัก เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดให้เบิ่งอาจารย์จะไม่ไปอยู่กาฬสินธุ์ นะครับอาจารย์ไม่ได้ไปอยู่กาฬสินธุ์แต่จะไปเยี่ยมพี่น้องผู้กาฬสินธุ์ เดี๋ยวอาจารย์จะไล่บอกดอกไปอยู่ว่าอาจารย์ไปอยู่จังหวัดไหนหลายๆครั้งน่าทุกคนน่าจะเดาออกว่าอาจารย์ไปจังหวัดไหนเยอะบ่อยที่สุด <laughs> ช่วงที่ไปกาฬสินธุ์น่าจะพอเดาออกอยู่มั้งยังไม่ได้เป็นทางการเด้อ แต่นะที่จะไปอยู่เนี่ยไม่ใช่ไปอยู่กาฬสินธุ์นะครับ แต่ว่าย้ายไปอยู่จังหวัด เดี๋ยวค่อยบอกกันเป็นปริศนาก่อนเดี๋ยวไปหอดก่อนว่าอาจารย์ไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดไหนนั่นแหละก็คือจังหวัดที่อาจารย์จะ ไปตั้งหลักปักแหล่งอยู่บัตรประชาชนก็เป็นของจังหวัดนั้นแล้ว ใบขับขี่ก็เป็นของจังหวัดนั้นแล้วอะไรทุกอย่างเป็นของจังหวัดที่จะไปอยู่หมดแล้ว นะครับนะ ค่อยว่ากัน เดาถูกอยู่หรอกคุณทัศนีน่าอยู่ประมาณนั้น <laughs> นะครับ อยู่ประมาณนั้นแหละนะ เดี๋ยวจะบอก แมน คุณแมนอยู่หันแหละนะครับ ไปจะไปอยู่นั้นนะ เดี๋ยวจะเป็นข่าวดังก่อน เดี๋ยวประมาณเดือนวันอังคาร วันเสาร์เนาะก็กุมภา เดี๋ยวมีนาเนาะเดี๋ยวรอดูหน้าเฟซของอาจารย์ด้วย <laughs> เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ เดือนมีนาเดี๋ยวจะลงข่าวคราวให้ดู อัปเดตข้อมูลข่าวคราวให้ดู ตอนนี้มันยังมาเว้าออกไม่นั่งท่านนั่นเนาะเก็บไว้นิดนึงเป็นความลับนะครับ เป็นความลับนิดนึงอ้าวพิมพ์ออมสินรัฐบาลนะครับ แต่อยู่ในกลุ่มเฟซและก็กลุ่มแนวทางน่าจะเห็นหมดแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายความไปทีละอย่างนะวันนี้พอโชคอาจารย์มันมายาวไหมนะมันเป็นโชคที่ใหญ่และอาจารย์คิดว่ามีความมั่นใจว่าของรัฐบาลวันนี้ ใครดูสามไลฟ์ย้อนหลังว่าอาจารย์ท้าประกาศว่ายังไง อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไป 30,000ในพี่น้องซื้อตัวเดียวเป็น100 ใบก็คืองวดนี้แหละนะเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังรัฐบาลอาจารย์เคยพูดเนาะนะลองใครจำได้อาจารย์ให้ตัวไหนตัวเด่น ถ้าไม่มีอาจารย์วางมือรัฐบาลเลยนะครับกล้าการันตีขนาดนั้นอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ถือว่าเป็น100 ใบหางเดียวนะภายในหางเดียวที่หนักมากเดี๋ยวสองหางด้วยนะแต่ว่าตัวนี้หนักมากคือไปที่ไหนเนี่ยอาจารย์ซื้อกลับด้วยลอตเตอรี่กลับมันคนสิมีโชคพี่น้องเนี่ยคนจะมีโชคมีโชคแบบไหนก็ว่าจะเบาออกอากาศได้เนาะ <laughs> ใครอยู่ในเฟซส่วนตัวของอาจารย์เมื่ออาจารย์ลงวันที่1ใครเห็นเฟซส่วนตัวที่ลงวันที่1น่ะน่าจะรู้นั่นแหละคือเป็นสัญญาณของคนมีโชคในเฟซส่วนตัวนะเห็นไหมที่หลานลงที่อาจารย์แชร์มาในเฟซส่วนตัวของอาจารย์คุณแมนน่าจะเห็นอยู่หรอก <coughs> ลงวันที่1อ่ะมันเป็นฤกษ์ดีอาจารย์ไปทำอะไรไว้ที่มีเงิน500,000วางอยู่หน้านะมัดละแสนห้าปึกนะนั่นนะจากก่อนหน้านั้นอาจารย์ถูกมา4 งวดซ้อนเลขงวดนี้นะอ๋อแสดงว่าทุกคนเห็นเนาะนะครับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นของรัฐบาลอาจารย์ฟันตามนี้เพราะนั้นใคร นะครับอยากได้ตังค์หาซื้อลอตเตอรี่ต้องมีศูนย์เท่านั้นเด้อ ศูนย์เนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างด้วยนะครับนะซื้อลอตเตอรี่ต้องให้มีศูนย์อาจารย์ไปเหมาตัวไหนที่มีศูนย์ในแผงหรอกมี ถึงว่า ซื้อลอตเตอรี่ไป 30,000 เพราะหลักศูนย์อาจารย์เอาหมด ไปเมื่อวานเนี่ยเนาะ <laughs> ไปข้างนอกมาอาจารย์เหมาเลย นะครับเพราะว่า ถ้าไปเหมาบนเนี่ยอาจารย์เคยถูกมันไม่ได้ตังค์ถ้าเป็นเลขบนน่ะบ่ได้ตังค์ เพราะฉะนั้นเราซื้อลอตเตอรี่ต้องซื้อล่างเท่านั้นเด้อพี่น้องเพราะนั้นล่างสูตรมันเด่นจริงๆคือศูนย์ นะครับ อาจารย์เหมาเลยตัวไหนที่มีศูนย์ทุกแผงเนี่ยอาจารย์เก็บหมดเลย นะ เดี๋ยวจะให้ดูอยู่หรอกนะ เดี๋ยววันมาลุ้นนะเดี๋ยวจะให้เบิ้งเด้ออาจารย์ซื้อหลายแห่งนะอันนี้คือตามนี้ นะหรือฟังจากปากเอาเนาะ อาจารย์เล่นหนัก นะ ตัวเดียวคือหนักมาก ฟังปากก็คือ02และ20ตัวนี้เป็น100 ใบ เล่นหนัก2หางก็คือ02 20และก็06 60เท่านั้นนะเลขมีศูนย์แต่ว่าทุกตัวในหลักนะครับตัวเต็มน่ะ ในเลขใบฟ้าเนี่ยอาจารย์ซื้อทุกหาง นะ หลักที่มีศูนย์ก็มี02 05 06และ07ถูกไหมเพราะว่า60มันเป็นของบนแต่ว่ามันเป็นล่างได้ นะในหลัก6มันมี3หางแล้วก็หลักศูนย์ก็มี เท่านี้นะก็จะเล่นเท่ากันทุกตัวแต่ลอตเตอรี่ที่อาจารย์เก็บตามสูตรมันที่มันได้1ได้6ที่อาจารย์เคยไลฟ์สดที่บอกที่อาจารย์หาเก็บลอตเตอรี่ที่มันมี1อาจารย์เก็บ อะไร1 13 15 16 17เนาะ งวดที่แล้วนะ มันเป็นสูตรของตัวนี้เลย แต่มันชนที่ศูนย์มากๆเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่า อาจารย์ไลฟ์ไปบอก3ครั้งถ้าไม่มีใน2ตัวนี้นะ บนมาล่างหรือล่างมาบนได้หมดถ้าไม่มีทั้งบนทั้งล่างภายในเลขของอาจารย์ตัวนี้อาจารย์ จะวางมือรัฐบาล นะโอเคบอจึงกาการันตี นะครับนะ วิ่งเอาลูดเอานะครับไม่มีอั้นเด้อ นะซื้อหลายได้หลายซื้อหน่อยได้หน่อย นะ ซื้อหลายได้หลายซื้อหน่อยได้หน่อยเดี๋ยวเบิ้งลอตเตอรี่ตัวเดียว มันเยอะเดี๋ยวนะในกระเป๋าได้จะเอาไปรวมกันแล้วล่ะ ให้ดูตัวเดียวเนาะ <laughs> เมื่อกี้ก็พูดให้ดูอยู่อ่ะ มันอาจจะไม่เห็นคือขี่ได้พี่น้อง เนี่ย เยอะมาก เนี่ย เป็นร้อยๆ ใบได้นี่ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเดียว ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าไปเก็บมาเมื่อวาน แต่อาจารย์จะกลับนะ มันจะแตกกันมา เอาสรุปแล้วตามที่อาจารย์บอกนี่แหละ เดี๋ยวมันจะหลงกัน เพราะว่าอาจารย์จะมัดไว้ มัดนี้เป็นของเลขตัวนี้ มัดนี้เป็นเลขของตัวนี้นะ อันนี้เป็นชุดสองใบ อันนี้เป็นมัดของชุดห้าใบ ก็จะแยกแบบนี้ไหมพี่น้อง มันสิหลง เนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดูตัวเดียวมัดเดียวนี่เนาะ เป็นเลขของตัวเดียวคือตัวนี้ เดี๋ยวจะนับดูว่ามันมีกี่ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22 ชุด นี่คือเลขตัวเดียว เลขตัวเดียว 22 ชุด <laughs> อ๋อ คือเป็นสะท้อน มันเป็นสีเขียวเนาะ มันก็เลยสะท้อน 22 ชุด ชุดห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สามชุด นอกนั้นเป็นชุดสองใบ คุณเอามันเป็นกี่ใบล่ะ แต่นี่เอาประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่าสิมีโชคไงนะ โชคแบบมหัศจรรย์นะ เพราะนั้นให้เล่นนะครับ ฟังปากตามอาจารย์เด้อนะ ใครซื้อลอตเตอรี่ต้องซื้อมีศูนย์เด้อนะ ที่อาจารย์เล่นก็คือ 0220 และ 0660 อีกตัวหนึ่งมันเป็น 05 กับ 07 ก็เล่นอยู่นะ แต่ที่หนักที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ อาจารย์ก็ไม่อยากจะบอก ไม่อยากไปดราม่าเขานะ มันความคิดความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ แต่อาจารย์การันตีว่าถ้าไม่มีของอาจารย์ อาจารย์จะขอวางมือ และเขาก็จะกล้าพูดเหมือนอาจารย์ไหม ถ้าเลขเขาไม่เข้าเขาจะวางมือ เขาจะไม่ไปท้า แค่นั้นแหละนะครับ เพราะนั้นตามนี้นะ อาจารย์ไม่ได้เป็นผู้ให้เหมือนคนอื่น ให้แล้วเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง คุณจะถูกไม่ถูกเขาก็ไม่เกี่ยวถูกไหม เขาไม่ได้เสียตังค์ ถามว่าถ้าได้อาจารย์ได้เยอะ ถ้าให้ไม่ถูกแล้วไม่ต้องไม่คิดว่าทุกคนจะเก็บเท่าไหร่อาจารย์เท่าไหร่ แต่งวดนี้เฉพาะลอตเตอรี่ 30,000 เนาะนะครับ อาจารย์ซื้อหลายได้ เพราะบางครั้งอาจารย์ได้บนได้ล่างได้พี่น้อง แล้วอาจารย์ก็ได้ มาทุกงวดเนาะ มันออกทะเบียนรถอาจารย์สามงวดซ้อนเนี่ย แต่งวดนี้ทะเบียนรถของอาจารย์มันซื้อไม่ได้ แต่ซื้อได้แต่ 9779 ก็ซื้อไว้นำเนี่ย มันมีเหตุอะไรก็ไม่รู้นะ ไปเมื่อวันเสาร์เนี่ย เอารถไปเข้าศูนย์ ไปทำขาครอบไฟหน้านะ ชุดละ 10,000 กว่าบาท หัก ยังไม่รับผิดชอบอะไรเลยศูนย์นะ อาจารย์เลยไปซื้อใส่เอง ไม่เข้าศูนย์เลยนะครับ สรุปแล้ว 2 วันหมดไปอยู่ 30,000 กว่าบาท เพราะว่าไปจ่ายที่ศูนย์เขา เข้าศูนย์มัน 12,000 กว่า เมื่อวานนะครับ ไปทำอยู่ 21,000 นะครับ ประมาณนี้แหละนะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง มาอักยากอยู่นี่ 100 กว่าใบเลขนี่แหม เบิ่งตัวเลขเอาแหม เจ้าจะไปเบิ่งหม่องอื่นเนี่ย มันเลขอีหยังเนี่ย ก็ยังบอกอยู่ว่าซื้อตัวนี้ไปจักชุด สิไปเบิ่งอีหยังหม่องอื่นเนี่ย เบิ่งเลข ฟังคำเว้าเอานี่ตั๊วเนาะ เจ้าสิว่าชัดบ่ชัด ก็เบิ่งตัวประกอบนี่แหม เนี่ยก็เบิ่งให้เบิ่งอยู่ตัวประกอบเนี่ย ซื้อเบิ่งน่ะเนี่ย ตัวประกอบ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าดูไม่ออกบอกไม่ถูก กรกาฬสินธุ์นี่คือเลขท้ายเลขสามตัว ก็มีอะไรบ้างอ่ะ ก็ 02 กับ 60 62 ถูกไหม ในชุดสามตัวไฟฟ้าแค่นั้น เนาะ เจ้านี่ก็เลยนะ ของกรกาฬสินธุ์ในทุกแนวทาง ถ้าไม่รู้ตัวเน้นให้ดูเลขท้ายเลขสามตัว เข้าใจเนาะ นี่แหละเนาะ บุญมีแต่กำบัง เหลืออย่างเดียวที่จะให้ซื้อให้เนาะ นี่แหละคนเรา <laughs> นะ ประมาณนี้นะครับ พูดมากไม่ได้ แล้วแต่โชคลาภของแต่ละบุคคลเนาะ วันโกนวันพระมันก็หมดแล้วนู่นนะ หลังหวยออกถึงจะมี <laughs> ถึงจะมี เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการทำบุญนะครับ หนุนตัวเองเท่านั้นนะ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันนะครับ เจอกันในนู่นแหละวันหวยออกนะครับ โชคดี สวัสดีครับ